สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากโชคชะตานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ เรามาเช็คดวงกันเลยดีกว่าว่าเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองที่แน่ชัดนะคะ อยากจะทราบลัคนาสามารถคลิกได้ที่ ลิงก์นะคะ อยู่ใต้คำบรรยายคลิปนะคะ ก็เข้าไปกรอกวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดเวลาเกิดนะคะ ก็จะได้ลัคนาที่แม่นยำที่สุดค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ทราบบางรายละเอียดก็สามารถที่จะข้ามไปได้ แล้วก็กรอกเฉพาะรายละเอียดที่เราทราบนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ อันดับแรกเราจะดูเป็นดวงภาพรวมก่อนนะคะว่า ภายใน เดือนเมษายนนะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ ชาว ราศีพิจิกนะคะ จะได้พบเจอกับอะไรบ้างนะคะ เป็น ภาพรวม สิบ ใบนะคะ ใบแรกนะคะ Two of Cups ค่ะ แหม ใบแรกก็ดีเลยนะ <laughs> ชื่นใจและชื่นใจ เป็นตำแหน่งเจ้าชะตาด้วยนะคะ ใบที่สอง Five of Wands นะคะ Ace of Pentacles สิบถ้วยนะคะ สองเหรียญ หกไม้เท้านะคะ Six of Wands The Sun นะคะ สิบไม้เท้าค่ะ สองดาบนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ โอเคค่ะ สำหรับภาพรวมนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็ อันดับแรกเลยเนี่ย เอ่อ โดย เจ้าชะตาหรือว่าพื้นชะตาของคุณเนี่ยในเดือนนี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือคุณจะมีความสุขนะคะสำหรับคนที่ โสดนะคะ หรือว่ามีคู่แล้วก็ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขในความรักมากๆ ถ้าหากเป็นคนโสดนะคะ ก็น่าจะได้มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจอย่างแท้จริงนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางหรือว่าแนวโน้มที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีการ มีปากมีเสียงกันบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นการปรับความเข้าใจโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ไม่ได้มีผลกระทบกับความสัมพันธ์หรือว่าความสุข เพราะว่าในตำแหน่ง เรื่องของครอบครัวเนี่ยถือว่ายังเป็นสิบถ้วยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็ยังเป็น ความสุขความชื่นมื่นให้แก่กันและกันนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีความรักนะคะ เดือนนี้ก็น่าจะได้พบกับอะไรที่เราชอบ เช่นงานอดิเรกใหม่ๆนะคะ ที่เรายังไม่ได้เคยทำมาก่อน หรือว่าถ้าเราเคยทำมาก่อน เราก็อาจจะได้มีเวลาไปใช้เวลากับงานอดิเรก หรือว่าสิ่งที่เรารัก หรือว่างานที่เรารักมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีรายจ่ายนะคะ เกี่ยวกับ บุตรบริวารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนในครอบครัวก็ได้ ลูกสัตว์เลี้ยงอย่างนี้เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีรายจ่ายที่ทำให้เราต้องเอ่อมีการหมุนเงินเกิดขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องการงานถือว่าเดือนนี้อาจจะมีเอ่อการทำงานค่อนข้างหนักนะคะ แต่ว่าก็เป็นการทำงานหนักที่ทำให้คุณเอ่อก้าวไปนะคะ สู่เป้าหมายที่คุณต้องการ ซึ่งจะมีความเจริญรุ่งเรืองมาก ได้รับเงินนะคะ หรือว่าผลตอบแทนจากงานที่ทำค่อนข้างมากเลยนะคะ โดยภาพรวมสภาพจิตใจของชาวราศีพิจิกเดือนนี้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างบางลัคนาราศีอาจจะมีการเปลี่ยนผ่านทางด้านจิตใจหลายๆอย่างอาจจะเจ็บปวดหรือต้องจบกับอะไรบางอย่าง เนื่องจากว่ามีดาวย้ายในเดือนเมษายนนี้ค่อนข้างเยอะ แต่สำหรับชาวพิจิกนั้นมีจิตใจที่ สดใสนะคะ เบิกบานเข้มแข็งมีความรักถือว่าดีมากๆสำหรับชาวพิจิกนะคะ อย่าง มากก็คืองานยุ่งนะคะ แล้วก็อาจจะมี บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ แต่ว่าอาจจะยังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านจะยัง ไม่สามารถจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะมีการ พูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจกันบ้างในบางเรื่องเท่านั้นเองนะคะ อันนี้โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะโดดเด่นกว่าเรื่องความรักนิดนึงสำหรับเรื่องของการปรับความเข้าใจนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ ของทั้งเดือนเลย เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันนะคะ เป็นเรื่อง การงานนะคะ การเงิน นะคะ ความรัก แล้วก็การเรียนด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องการเรียนนะคะสำหรับ ชาวราศีพิจิกนะคะที่ อยู่ในวัยเรียนนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในวัยเรียนแล้ว แต่ว่าอยากจะเรียนต่อนะคะ เรามาดูกันว่าเออจะมีโอกาสบ้างไหม ผลการเรียนจะเป็นยังไง สมมติว่าอยากจะชิงธงชิงทุนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูกันเลยสำหรับ ใบแรกนะคะ เราเปิดกันห้าใบนะ โอ้สิบ สิบดาบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นใบแรกเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ใบอื่นเป็นอย่างไร The Moon นะคะ Queen of Wands ร่วงออกมาหนึ่งใบนะคะ ร่วงออกมาหนึ่งใบ เอาใหม่ เอาใหม่นะ The Lovers นะคะ อืม ใบสุดท้ายนะคะ Eight of Wands นะคะ แปดไม้นะคะ โอเค สำหรับเรื่องการเรียนนะคะ เรื่องการเรียนของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ เอ่อ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวที่เราอาจจะต้อง เอ่อ เสียใจนะคะ ผิดหวังบ้างนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันมากๆเลย ซึ่งมันอาจจะแบบเรารู้สึกว่ามัน จะไปถึงไหม เรามีความท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโอกาสมันก็ มันก็ออกมาชัดเจนนะคะ ว่าเออเรา ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ก้าวไปหาโอกาสใหม่นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสอะไรที่คาดหวังอยู่นะคะ เอ่อ มันน่าจะ มันน่าจะออกมาชัดเจนในช่วงต้นเดือนว่าโอเคมัน มันน่าจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในช่วงกลางถึงปลายเดือนเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่เข้ามาใหม่ที่ทำให้ เอ่อเราได้พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นในสายงานหรือว่าในสายการเรียนที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะ รวมถึงอาจจะได้เจอสาขาวิชาหรือว่าโปรเจกต์หรือว่าอะไรต่างๆที่เราชอบในช่วงปลายเดือนน่าจะน่าจะมีงานเข้ามาเยอะเลยเนื่องจากว่าช่วงกลางเดือนนะคุณได้ไปจับงานหรือว่าโปรเจกต์ ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการเรียนที่มันถูกที่ถูกทางอะไรเงี้ยคุณก็ชอบแล้วก็ทำได้ดีนะคะ ก็จะมีงาน รุมเร้าหรือว่าอาจจะมีโอกาสต่างๆนะคะ ใหม่ๆที่เข้ามาหยิบยื่นให้กับเรานะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามา มีการยื่นโอกาสเข้ามานะคะ อืม น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเค เรื่องไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ อืม คิดว่ายังไม่เห็นนะในเดือนนี้นะคะ เท่าที่พี่ไพ่ขึ้นมายังไม่มีนะคะ ค่ะ โอเคเนาะ ผลการเรียนก็ ถ้าเป็นในช่วงต้นเดือนอาจจะอาจจะผิดหวังนิดนึงอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นถ้ารอลุ้นช่วงสักกลางกลางปลายปลายเดือนนะคะ น่าจะน่าจะ ออกมาได้ดีกว่านะคะ ถ้าเกิดมีผลการเรียนหรือว่าอะไรออกมาในช่วงเวลากลางเดือนนะคะ โอเค เรามาต่อกันเลยนะคะที่เรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานของชาวราศีพิจิกนะคะ กลุ่มแรกนะคะ เราแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะ กลุ่มแรกคือกลุ่มพนักงานประจำนะคะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ เป็นรับจ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ที่เป็นเป็นเจ้าของ เอ่อธุรกิจหรือว่างานที่ทำเองนะคะ เรามาดูกันเลยเริ่มที่ พนักงานประจำนะคะ สามดาบ นะคะ Page of Cups นะคะ สาม เหรียญนะคะ Three of Pentacles นะคะ The World นะคะโอ้ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ King of Pentacles ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใบใบแรกเนี่ยอาจจะดูอาจจะดูเอ่อ มีความช้ำใจเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าปลายเดือนจะดีคือในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับเรื่องการเรียนเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะคะ ก็คือว่ามันจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราแบบเหมือนเหมือนผิดหวังเสียใจอะไรอย่างเงี้ย แต่มันข้อดีของการผิดหวังเสียใจจริงๆทั้งในเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงานอันนี้นะคะ ก็คือว่า มันจะจบอะค่ะ คือเราไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปแบบกังวลหรือว่า เดาอีกต่อไปแล้วว่าแบบมันจะออกมาเป็นอย่างไร มันเสียใจแล้วมันก็คือจบนะคะ ในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยจะมีจะมีคนนะคะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณนะคะ เป็นโอกาสใหม่นะคะ อาจจะมาจากเพื่อนเก่าๆก็ได้นะคะ ที่วนกลับมาคนรู้จักเดิมๆเจ้านายเก่าอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ได้นะคะ จะจะ ยื่นโอกาสให้เราได้ทำธุรกิจ หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเลยที่เราต้องร่วมกันช่วยกันคิดช่วยกันสร้างนะคะ โดดเด่นก็น่าจะเป็น บุคคลที่มีอายุนะคะ น้อยกว่านะคะ แล้วก็ดูเป็นบุคลิกแบบสุขุมเยือกเย็นนิดนึง อะไรแบบนี้มีโอกาสอยู่นะคะ จะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้เรานะคะ อาจจะเป็นงานเดิมๆ ที่กลับมาทำใหม่ก็เป็นไปได้ โปรเจกต์ที่เราเคยคิดนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำ ก็คือมีการรื้อฟื้นกลับมาทำใหม่ น่าจะเป็นเรื่องราวของคนหรืองานเก่าๆที่กลับเข้ามาในชีวิตเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งข่าวดีมากๆก็คืองานงานนี้จะทำให้เราเนี่ย ร่ำรวยมากๆ จะทั้งเติบโตทั้งเรื่องของบารมีนะคะ เรื่องของ เอ่อวุฒิภาวะ แล้วก็เรื่องของความมั่งคั่งด้วยนะคะ เป็นคิงเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะคะสำหรับปลายเดือน ถ้าคุณเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆในเดือนนี้มีโอกาสว่ามันจะเติบโตไปแบบ แบบเป็นแบบว่าขุมทรัพย์เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ที่เจ้าของกิจการหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่ารับจ้างอะไรก็ได้เนาะ ใบแรก Strength นะคะ ใบที่สองนะคะ King of Wands นะคะ ใบที่สามนะคะ แปดเหรียญนะคะ Eight of Pentacles ใบที่สี่นะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เอ่อ เก้าดาบนะคะ Nine of Swords นะคะ อ่า โดยภาพรวมดีมากๆเลยนะคะ ดีมากๆเลยดูจากไพ่ เอ่อ พลังงานที่ขึ้นมาชัดเจนก็คือคุณน่ะทำงานยากๆได้สำเร็จนะคะ ในเดือนนี้จะสามารถทำโปรเจกต์หรือว่างานที่คิดว่าเราอาจจะผ่านพ้นไปไม่ได้มันยากนะคะ ได้สำเร็จแล้วก็เหมือนได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ อ่า ในช่วงกลางถึงปลายเดือนนะคะ จะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะ อืม แต่ว่า เอ่อ ไปบทสรุปเนี่ย หรือว่าช่วง อ่า ปลายเดือนเนี่ย น่าจะต้องระวังเรื่องของความเครียดจากงานนิดนึง คือสำหรับ ใบนี้เนี่ย ส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้เป็น เอ่อ เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ เราเองมีความกลุ้มใจ ภาวะพะวงกับมันอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจของเราเสียส่วนใหญ่ที่จะต้องมีการ ปรับปรุงนะคะ มีการปล่อยวาง ไม่คิดมากอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะไม่ค่อยเกี่ยวกับสถานการณ์ภายนอกเท่าไหร่ เกี่ยวกับการจัดการทางอารมณ์และความคิดของตัวเองภายในมากกว่า ถึงได้บอกว่าไม่ได้เป็นห่วงมากสำหรับชาวเจ้าของกิจการหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อ เนื่องจากว่าเราเก่งนะแล้วเราก็ปังมาก งานก็เยอะ โอกาสใหม่ก็เข้ามา อาจจะมีความเครียดต่างๆ ความกังวลต่างๆที่เข้ามา ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ในสภาวะแวดล้อมภายนอกอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร อันนี้เราต้อง เอ่อ เรียนรู้ที่จะจัดการแล้วก็ควบคุม สภาวะทางจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ ให้ทั้ง การงานก็ก้าวหน้านะคะ แล้วก็สุขภาพจิตก็ดีด้วยนะคะ จะได้มีความสุขในการทำงาน แล้วก็ทำงานได้นานๆนะคะ ทุกๆครั้งที่เราเป็นคนที่เก่งขึ้นกิจการหรือการงานเราพัฒนาขึ้น เราก็ต้องเจอกับความท้าทายใหม่ๆอยู่แล้ว การที่จะฝึกรับมือทางด้านจิตใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกหัดไปด้วยระหว่างทางเหมือนกับ skill หรือว่าความสามารถที่เราพัฒนาไประหว่างการทำงานนั่นเองนะคะ เพื่อให้เรามีความสุขในการทำงานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเรื่องการงานนะคะ รวบตึงเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักกันดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ สำหรับความรักนะคะ เราแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มมีคู่แล้วนะคะ มีคู่แล้วหมายถึงมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ มีแฟนแล้วก็ถือว่ามีคู่แล้วเนาะ แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่เป็น แฟนแล้วก็ยังไม่ได้โสดนะคะ อยากจะรู้ว่าจะเอายังไงให้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวพี่ไพ่จะช่วยบอกให้นะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มโสดสนิทนะคะ ที่อยากจะทราบว่าเดือนนี้จะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ก่อนนะ อ่า ใบแรกนะคะ The Fool นะคะ ต้อนรับเดือนเมษายนเนาะ The Fool อ่า ได้ไปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ได้ผ่อนคลายจากการงานบ้างนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะ The Star นะคะ ใบต่อไป หกดาบนะคะ Six of Swords นะคะ King of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ ใบสุดท้าย อืม โอเคค่ะ ในช่วงต้นต้นเดือนนะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยน่าจะได้มีการออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ต้อนรับเดือนเมษายนกันไปเลยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในช่วงต้นเดือนเนี่ยจะจะดีมากเลยนะคะ จะแบบเหมือนทุกอย่างเป็นไปตามที่หวังไว้ ถ้าเกิดเราอยากเห็นอะไรใน คู่ของเราหรือว่าเราอยาก จะไปถึงความรู้สึกหรือจุดใดของความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ดีมาก อาจจะได้มีโอกาสปรับความเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ในช่วงต้นเดือนเนี่ยถือว่าความสัมพันธ์ได้พัฒนา มากขึ้นนะคะ ส่วนในช่วงกลางถึงปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีช่วงที่มีปัญหาเข้ามาในในชีวิตคู่ของเรานะคะ อาจจะต้องเข้ามาแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ จริงๆช่วงปลายๆเดือนน่าจะแบบว่ามีการ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับคู่ของคุณเนี่ยขึ้นมาคู่กันเลยนะคะ คิงกับควีนติดกันเลย ถ้าเกิดมีการ ทะเลาะกันงอนกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมี ความรู้สึกว่า ฉันก็เป็นฝ่ายถูก เธอก็เป็นฝ่าย ผิด ฉันต้องเป็นฝ่ายถูก ทั้งสองฝ่ายคิดแบบนี้นะคะ ก็เลยอาจจะมีมีกำแพงใส่กันนะคะ ในช่วงปลายเดือนเนี่ย ในในด้านคำแนะนำนะคะ ไพ่ก็บอกว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะลดนะคะ กำแพงหรือว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้เนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเราไปได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังในช่วงปลายเดือนนะคะ ถ้าเกิดมีอารมณ์นะคะ ร้อนหรือว่าหงุดหงิดนะคะ อาจจะต้องชะลอไปก่อนจนกระทั่งอารมณ์เย็นลงก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะสำหรับไพ่บทสรุปของคนมีคู่นะคะ อ่าเรามาต่อกันเลยนะคะกับไพ่ของเอ่อคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกัน มา ใบแรกนะคะ มา ใบแรก The Hierophant นะคะ ใบที่สอง Five of Swords นะคะ ใบที่สาม The Death ใบที่สี่นะคะ Nine of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญนะคะ มาต่อกันเลยที่ใบสุดท้ายนะคะ อืม The Empress นะคะ อืม โอเคค่ะ สำหรับ ชาวไม่ชัดเจนนะคะ ชาวเฟื่อนนะคะ อืม ในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้เดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้ช่วยเรื่องความรักนะคะ หรือว่าอาจจะมีการปรึกษา ผู้ใหญ่นะคะ อืม ให้ ให้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แล้วจริงๆในความสัมพันธ์เนี้ย คุณสู้แหละ คุณคิดว่า คุณคิดว่าคุณน่าจะเป็นฝ่าย ที่ชนะ แล้วก็ได้รับความชัดเจนนะคะ แต่ว่า เมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งอะ ประมาณสักช่วงกลางๆเดือนเนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนใจนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ทำไมฉันต้องพยายามมากๆอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นไปขอพรไปปรึกษาผู้ใหญ่ฝ่าฟันอุปสรรคพยายามชนะใจเธอ เอออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเออแบบถ้ามันพอมันจะ ง่ายกว่าไหม แล้วมันจะดีกับตัวเรามากกว่าไหม คุณรู้สึกว่า จริงๆอ่ะ ตอนที่ฉันเป็นโสดอ่ะ ฉันก็แบบสวยและรวยมากอ่ะ อืม ตังค์ฉันก็มี รวยก็รวย ความสุขก็มี แล้วทำไมฉันจะต้องไปเหนื่อยเพื่อเธอ กับคนที่เขาอาจจะไม่สามารถที่จะมอบความชัดเจนให้กับเราได้นะ ก็สรุปว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนมีโอกาสนะคะ ที่จะ ที่จะกลับมาเป็นโสดนะ <laughs> ที่จะกลับมาเป็นโสดสวยๆ คือไม่ใช่เป็นโสดแบบ เสียใจช้ำใจอะไรแบบนี้เหมือนรู้สึกผิดหวังในความรัก แต่ความเป็นโสดของชาวพิจิกที่ไม่ชัดเจนเนี่ยจะกลับมาเป็นโสดแบบที่เรียกว่า เป็นเพราะเรารักตัวเอง อ่า เป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าการเป็นโสดเป็นสิ่งที่ดีกว่าเรามากกว่านะคะ ทางด้านจิตใจนะคะ แล้วก็กลับมาพัฒนาและโฟกัสที่ตัวเอง คุณมีความเชื่อว่า คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ ความรักคือความสุข ความรักไม่ใช่ความทุกข์ และถ้าหากคุณกลับมาพัฒนาตัวเอง โฟกัสกับตัวเอง ในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ หรือคนที่ดีกว่านี้ที่เหมาะสมกับคุณ และทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงไปชั่วชีวิตมากกว่านี้นะคะ ก็เป็นการโสดแบบสวยๆค่ะ ไม่ต้องกังวล ถือว่าเราเป็นการออกจากความทุกข์นั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ สำหรับ ชาวโสดนะคะ พิจิกนะคะ and then and Queen of Pentacles นะคะ Five of Cups นะคะ Knight of Cups ค่ะ Nine of Cups เอ้ย Nine of Wands ค่ะ ขอโทษ เรียกผิดบ่อยนะคะ แต่อ่านถูกนะคะ <laughs> The Sun นะคะ The Sun โอเคค่ะ ไพ่ถือว่าสวยเลยในช่วงต้นเดือนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ชาวโสดราศีพิจิกเนี่ย ก็จะโฟกัสที่เรื่องงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีหลายๆโอกาสที่แบบทำให้คุณได้เติบโต แล้วก็ถือว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้คุณได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักมากนะคะ ถ้าหาก มีใครนะคะที่ มีคนที่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีความ ผิดหวังเสียใจในเรื่องบางเรื่องนะคะ เช่นเราอาจจะไปเจอ เอ่อมุมที่เราไม่ชอบในตัวเขานะคะ หรือว่าเขาดูไม่ค่อยสนใจเราอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคนที่โสดสนิทจริงๆ ไม่ได้มีคนที่อยู่ในใจนะคะ ก็อาจจะ เป็นลักษณะที่ว่ารู้สึกเหงา บางครั้งอาจจะมีความคิดกลับไปถึงความรักในอดีตอะไรแบบนี้บ้างนะคะ แต่ว่าในช่วงประมาณกลางถึงปลายเดือนเนี่ยน่าจะมีน่าจะมีคนเข้ามานะคะใน ชีวิตนะคะ ซึ่งเป็น คน ที่มีบุคลิกนะคะ ที่สุขุมเยือกเย็นนะคะ เขามีความรักความจริงใจให้กับเรานะคะ น่าจะอายุพอๆกับเรานะคะ บวกลบไม่เกินห้าปีนะคะ ก็อาจจะเข้ามาแล้วก็เราอาจจะมีความสนใจ แต่ว่าเราด้วยความที่เรางานเยอะนะคะ เราก็มีมีแบบ มีกำแพงอ่ะ เรารู้สึกว่าโอเค เราอาจจะเคยมีความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จมาก่อนนะคะ เราก็เลยแบบ รู้สึกว่าอาจจะยังไม่อยากเปิดใจตั้งแต่แรกพบอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามีโอกาสที่ในในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดีนะ เขาอาจจะเป็นเป็นคู่ที่คู่แท้ของเราก็ได้นะ หรือว่าคู่ที่จะทำให้เรามีความสุขอยู่กับเราไประยะเวลานานๆ เนื่องจากว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นการ อ่านแบบลงลึกมากนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ เรามาปิดท้ายกันนะคะที่ไพ่ Oracle นะคะ เป็นคำแนะนำนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากจักรวาลเรามาดูกันซิว่าสำหรับเดือนเมษายนที่จะถึงนี้จักรวาลมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะดูทั้งหมดสามใบนะสำหรับคำแนะนำนะคะ มา ใบแรกนะคะ Trust the niggle นะคะ What is the niggling feeling trying to tell you นะคะ โอเค ไปที่สองนะคะ Pleiades นะคะ Double Mission Channeling and Lift, Uplifting Humanity นะคะ แล้วก็ Share Your Voice นะคะ Come out of the cave Persecution Expression นะคะ โอเคค่ะ สำหรับให้คำแนะนำจากจักรวาลนะคะ ใบแรกนะคะ จักรวาลบอกว่า ให้คุณนะคะ เชื่อในเสียงภายในของตัวเองอะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องตัดสินใจในเรื่องใดนะคะ อนอกจากจะใช้เหตุและผลแล้วเนี่ย ลองถามความรู้สึกหรือว่าเซนส์ภายในของตัวเองนะคะ จักรวาลจะคอยไกด์คุณนะคะ ผ่านความรู้สึกหรือว่า intuition หรือว่าเซนส์ของคุณภายในนั่นเองนะคะ อืม ใบที่สองนะคะ พูดถึงไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะคะ Pleiades นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย คือในตำนานเนี่ย คล้ายๆว่า มนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมาจากดาวดวงหนึ่งนะคะ ก็คือ Pleiades เนี่ยนะคะ แล้วก็ ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นดาวลูกไก่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าเหมือนกับว่าเราน่ะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์จากดาวดวงนี้เพื่อที่จะมาช่วยเหลือ ยกระดับพลังงานนะคะของชาวโลกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ไพ่กำลังจะบอกว่า คุณเนี่ย คือคนที่มาอยู่บนโลกใบนี้ในช่วงเวลานี้ในสถานที่ที่คุณกำลังอยู่ขณะนี้เพื่อจะช่วยพัฒนาและยกระดับพลังงานของโลกใบนี้ ดังนั้นเนี่ย ขอให้คุณรู้ว่าคุณเป็นพลังงานที่ที่บริสุทธิ์แล้วก็พยายาม ที่จะทำให้ตัวเองนะคะมีความสุขแล้วก็ผู้คนรอบข้างมีความสุข เราไม่สามารถทำให้สังคมหรือว่าคนรอบข้างของเรามีความสุขได้ถ้าเกิดเรายังมีความทุกข์ใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยอะเราต้องยกระดับพลังงานของตัวเองก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นใคร เราต้องรู้ก่อนว่าเราคือพลังงานที่ดีแล้วก็มาช่วยให้ผู้คนรอบตัวเรามีความสุขนั่นเองนะคะ ส่วนใบสุดท้ายนะคะ พูดถึง share your voice นะคะ พูดถึงว่าเราบางครั้งเรามีความสามารถที่เราเก็บไว้อยู่ข้างในตัวเอง แต่ว่าเราไม่ได้เอามันออกมาให้โลกได้เห็นนะคะ จักรวาลกำลังบอกว่าให้คุณนำ ความ สามารถของคุณนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณออกมาให้โลกเห็นนะคะ เพื่อช่วยโลกนะ โดยการแสดงออกมา อย่าเก็บเอาไว้เพียงคนเดียวนะคะสำหรับคำทำนายของชาวราศีพิจิกก็ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามในช่องของเรานะคะ ยังมี pick a card ให้เล่นกันด้วยนะคะ ไว้จะทำออกมาเยอะๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำถ้าเกิดสมมุติว่าท่านใดอยากจะให้ดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ ทั้งในดวงรายเดือนแล้วก็ pick a card นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้หรือว่าสร้างสังคมเล็กๆน่ารักน่ารักของเรานะคะ เป็นสังคมชาวพิจิกนะคะ ในเรื่องเล่าจากโชคชะตาก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ